สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถามมาตอบไปเลยว่า ห่างหายไปประมาณ สอง วัน ด้วยคลิปเสียงที่มีเสียงจิ้งหรีดโหดมากต้องขออภัยนะ มาถามคือ เราจะเก็บฝักอาริโอได้ตอนไหนครับ และควรเก็บเมื่อไหร่ แล้วก็วิธีการดูแลรักษาอาริโอเบื้องต้นเนี่ยเป็นยังไงอ่ะมาเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังกัน เวลาเราเก็บฝักอาริโอนะครับ มันจะคือเราจะผสมฝักอาริโอเนี่ยช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่หน้าหนาวเนาะเขาจะออกดอก เราจะผสมเกสรแล้วหลังจากนั้นประมาณ สี่ เดือนครับ สี่ถึงห้า เดือน ฝักเขาจะเริ่มสุก เวลาที่เราจะได้เก็บก็จะเป็นช่วงมีนาเมษา ช่วงนี้แหละครับ เป็นช่วงที่เราได้เก็บฝักของอาริโอนั่นเอง การเก็บฝักอาริโอผมไม่ค่อยแนะนำให้เก็บตอนที่ฝักเขาโผล่ขึ้นมาแล้วยังสดๆอยู่ ผมแนะนำให้เก็บตอนที่เขาเริ่มเหี่ยวแล้ว พอเขาเริ่มเหี่ยวเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บเขาได้ง่ายหน่อย เวลาดึงออกก็ค่อยๆเอา forceps ดึงนะครับ forceps ดึงออกแล้วก็ค่อยๆคีบเม็ดที่มันร่วงอยู่ ค่อยๆคีบออกทีละเม็ดทีละเม็ดนะ แล้วก็ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องดูดฝุ่นแบบพกพาแบบที่ชาร์จแบตอันเล็กๆผมบอกเลยทำให้การเก็บฝักพวกนี้ง่ายขึ้นเยอะมาก เอาที่ดูดฝุ่นเปิดจ่อไว้ เอา forceps เคลียร์มันจะดูดออกไปเลย ดูดเก็บได้ไวมาก หลังจากที่เราเอาไปเก็บเก็บดูดเก็บเรียบร้อยแล้วเอาไปล้างให้สะอาดครับ พอล้างให้สะอาดทิ้งไว้แห้งสักวันสักคืนนึง หลังจากนั้นก็เอาไปเพาะได้เลย ผมจะไม่พักเด็ดขาด ผมจะไม่พักอะไรสักอย่าง ก็เอาไปเพาะเลยก็ขึ้นปกติครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเก็บฝักและการเพาะก็ประมาณนี้เนาะ วิธีการดูแลอาริโอเบื้องต้นบ้างดีกว่า การดูแลอาริโอเบื้องต้นครับ ง่ายๆนิดเดียวเอง อาริโอเป็นไม้ที่ค่อนข้างชอบชั่วโมงแดดที่กลางๆ ประมาณสักหกเดือน เอ้ยหกหกเดือนอะไรล่ะหกชั่วโมงแปดชั่วโมง แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับเขาแล้วครับ แสงแดดขอแพ้พรางสแลนสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือโอเคแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าใครที่แบบแดดแรงมากเกินไปก็อาจจะพรางเพิ่มได้ครับ อาจจะเพิ่มไปอีกสักนิดๆหน่อยๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนจาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ก็ได้ ก็สามารถโอเคเหมือนกัน เขาก็สามารถอยู่ได้ สามารถทนได้ เพราะ อาริโอ ถ้าแดดแรงๆมากๆ ใบเขาสามารถ burn ได้ burn หรือไหม้นั่นเอง ใบเขาไหม้ได้ครับ พอเขาไหม้ค่อนข้างอันตรายอาริโอมากๆ เพราะว่าอาริโอเนี่ยเขาเป็นไม้ที่ผิวไม่แข็งแรงมากเท่าไหร่ ไม่ถึงกับนิ่ม แต่ก็ไม่ได้แข็งแรง อ่า เพราะฉะนั้นต้องดูแลและระวังเขาเยอะๆหน่อยนึงครับ แล้วก็การรดน้ำของอาริโอเนี่ย ผมจะรดน้ำหลังจากที่ดินแห้งไปแล้ว สาม วัน จะต่างกับพวกยิมโนหรือแอตโต ถ้ายิมโนแอตโตเนี่ยผมจะรดน้ำหลังจากดินแห้งประมาณวันหนึ่ง แต่อาริโอต้องมีช่วงระยะเวลาที่ดินแห้งมากกว่าพวกนั้นครับ ประมาณ สองถึงสาม วันดินแห้งเราค่อยรดน้ำ เห็นไหมครับ วิธีการดูแลรักษาเรื่องแดดและเรื่องน้ำ ง่ายๆนิดเดียวเอง อ่ะ ปุ๋ยกับอาริโอ ให้ได้แต่นิดเดียวออสโมโคสก็พออย่าไปให้ปุ๋ยอย่างอื่นใบเขาแตกได้ครับเราสามารถเลี้ยงแล้วใบเขาสามารถแตกได้ถ้าเขากินเยอะจนเกินไปอาริโอเลี้ยงง่ายมากครับใครที่มีข้อสงสัยใครที่อยากรู้อะไรอีกก็ถามผมมาได้อาจจะเป็นใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้ใต้ใต้คลิปนี้ก็ได้คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ แล้วก็หรือใครที่เอ่อสามารถไปถ่ายเอ้ยไม่ใช่ถ่ายอะไรล่ะไปถามในไลฟ์เพจก็ได้ครับในเพจของผมก็จะเป็นเพจชื่อเพจว่าสวนกระบองเพชร PPS Garden ในนั้นก็จะมีไลฟ์สาระที่เป็นเพจที่เป็นไลฟ์ที่ถามมาตอบไป ทุกคนจะคอมเมนต์ถามคอมเมนต์เข้ามาถามเข้ามาแล้วผมก็จะคอยตอบในไลฟ์นะ แล้วก็จะมีไลฟ์ช้อปปิ้งอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเป็นไลฟ์ขายต้นไม้ในเพจก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่ง YouTube ด้วย Channel ของเรา พี พี เอส เว้นวรรค Garden นะฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะสำหรับ อี พี นี้ก็จะจบประมาณนี้ สิ่งที่คุณอยากรู้เอ้ยไม่ใช่มันต้องเป็นคำถามที่คุณสงสัยสิ่งที่คุณอยากรู้ถามมาสิเราจะตอบให้โดย PPS Garden นะครับอย่าลืม แชร์แนลอะไรล่ะเดี๋ยวอย่าลืม อย่าลืมติดตาม อี พี หน้านะครับว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรฝากด้วยนะถามมาตอบไป by PPS Garden นะครับ คำถามนี้ ที่คุณสงสัยถามมาถามมาถามมา อี พี หน้าจะเจอกับอะไรคำถามเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมกันสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ ได้